กล่าวหาไว้ว่าการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ไม่ใช่การใช้สิทธิ หรือเสรีภาพ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการวินิจฉัยตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 49
<laughs> โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ข่าวใหญ่เลยครับ นะพรรคก้าวไกลมันจะไปยื่นนะมันจะฟันศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับมันบอกศาลรัฐธรรมนูญนะละเมิดนิติบัญญัตินะฟันล้มล้างการปกครองโอ้โหพระคุณ <laughs> นะไปหาว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะโอ้โหละเมิด นะมาตัดสินได้ไงว่าล้มล้างการปกครอง สุดๆจริงๆครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับไม่มีอะไรสุดกว่านี้แล้วนะ โอ้โห เขาตัดสินมึงยังไปจะไปเล่นศาลอีกโอ้โหแบบนี้เขาเรียกว่านี่แหละเซาะก่อนบ่อนทำลายของแท้ นะเขาเรียกว่าไม่ยอมรับคำตัดสินอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมไอ้คนพวกเนี้ย ศาลเขาตัดสินมาว่าไอ้พวกมึงเนี่ยล้มล้างแต่มึงเนี่ยไม่ยอมรับคำตัดสินมึงจะไปฟันศาลอีก มึงจะยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญอีก นะ พวกมึงนี่คือสุดยอดของสุดยอดของสุดยอด <laughs> นะ เนี่ยครับคือมันไม่พอใจมันก็จะยกเลิกทุกอย่าง นะมันไม่คิดว่าตัวเองมันผิดหรอกแต่มันจะไปยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญอีก มึงคิดได้ยังไงวะฮะพวกมึงนี่สุดยอดมนุษย์มนาจริงไม่มีใครสุดยอดเกินพวกมึงแล้วอ่ะ นะครับเนี่ยดูสินะ โอ้โห นี่ถ้ามันได้ปกครองบ้านปกครองเมืองนะคิดดูสิมันจะยกเลิกขนาดไหนนะขนาดศาลรัฐธรรมนูญมันยังจะยกเลิกได้อ่ะ แล้วลองคิดดูถ้ามันได้ปกครองบ้านปกครองเมืองเนี่ยมันจะยกเลิกอะไรอีกอ่ะ นะ มันคงไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้นนะใครตัดสินถึงกูกูไม่ยอมรับกูจะยกเลิกแม่งให้หมด นะ ตั้งแต่ยกเลิก112ละนะ คราวนี้มาจะยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญละ ยกเลิกคำตัดสินละ งั้นก็ไม่ต้องมีหรอกศาลรัฐธรรมนูญนะถ้ามึงจะเป็นอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นนะมึงไม่ต้องมีหรอกศาลรัฐธรรมนูญมึงเอาทำตามที่มึงอยากทำเลย มึงอยากจะทำอะไรมึงทำไปเลย ไงมึงอยากจะยกเลิก112มึงอยากจะแก้ไขมาตรา112ให้ไปอยู่นะนอกหมวดความมั่นคงเนี่ยมึงทำไปเลย ลองดูสินะ ก็ไม่ต้องมีสถาบันไปเลยอย่างนั้นนะถ้ามึงจะทำอย่างนั้นนะไม่ต้องมีสถาบันมึงยกเลิกไปเลย นะ นี่ไงเข้าใจยังไอ้พวกด้อมส้มมึงเข้าใจยัง ว่าไอ้พวกนี้มันคือพวก กบฏของแท้ นะครับ นะ กูจะไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้นน่ะกูจะ เอาตัวกูเป็นใหญ่เป็นโตอ่ะ พวกน้ำส้มมึงดูไว้ไอ้ที่บอกว่ารักก้าวไกลนะแต่รักสถาบันน่ะมึงดูไว้สินะมึงดูไว้เนี่ย มึงจะยกเลิกรัฐธรรมศาลรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ย มึงดูไว้ <laughs> นะ มึงใหญ่ครับฟ้าใหญ่ครับประเทศมากอ่ะ นะครับ เนี่ยแต่ว่ามันเป็นหมากเป็นเกมที่มันคิดไว้หมดแล้วนะไอ้เบนว่านะ ไอ้พวกนี้มันคิดเป็น step step ขั้นตอนนี่หมดแล้วเฮ้ยถ้าเกิดว่าตัดเสร็จเราปิดเอ้ยเดี๋ยวเรายกเลิกศาลรัฐธรรมนูญแม่งเลย เห็นไหม เห็นไหม นะพอเดี๋ยวอันนี้ปั๊บเดี๋ยวมันก็จะยกเลิกนั่นยกเลิกนี่หมดนะลองคิดดูถ้ามันยกเลิกได้มันจะขนาดไหน ประเทศไทยไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีอะไรแล้วนะ ต่อไป นะครับมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงอะ อย่างเงี้ย นะเดี๋ยวมันก็โจมตีศาลมันก็โจมตีมันก็หาเรื่องโจมตีศาลหาเรื่องอะไรเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไอ้พวกด้อมส้มก็เอาไปโจมตีศาลต่อเห็นไหมมันทำเป็นกระบวนการมันทำเป็นอะไรหมดเลย นะครับ เดี๋ยวมันก็ไปหาว่าศาลไม่ยุติธรรมศาลมีธงศาลอะไรของมันเนี่ย ด้อยค่าศาลอะไรต่างๆ เนี่ยคนพวกเนี้ยนะทำบ้านเมืองวุ่นวายนะครับแบ่งแยกประชาชนนะให้มีความล้มล้างให้มีการตีกัน นะคนพวกเนี้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ